เรามาดูความพิเศษนะครับของรถ TOYOTA CHR คันนี้เลย มีคันเดียวในประเทศไทยจริงๆเพื่อนๆนะตามโจทย์ของลูกค้านะครับเรา make to order นะครับตรงรุ่นตรงสเปคนะครับไม่ต้องดัดแปลงด้วยนะฮะเป็นชุดคาลิปเปอร์นะครับ custom brake นะฮะของแท้นะครับถ้าไม่แท้ที่นี่ยินดีคืนเงินสิบเท่า เนื่องจากลูกค้านะครับต้องการเป็นล้อเดิมเท่านั้นนะครับในการสร้างนะครับมันจะยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะเราต้องออกแบบออกมานะครับคือต้องมีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ตัวขายึดนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับจะต้องทำไม่ให้ล้นออกมานอกซุ้มล้อนะครับมิฉะนั้นจะโดนตำรวจจับแน่นอนนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับเราก็มาทำการเลือกสีต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสีคาลิปเปอร์ก็ดีนะครับหรือสีตัวฮับของจานก็ดีนะครับลูกค้าต้องการความเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับลูกค้าจึงตัดสินใจนะครับเลือกเป็นสีเทาโมโนนะครับของคาลิปเปอร์นะครับและสีจานนะครับก็จะเป็นสีเงินนะครับดูเรียบหรูดูดีจริงๆนะครับเพื่อนๆว่ายังไงครับมาพร้อมขนาดจานนะครับหน้าหลังสามร้อยสี่สิบมิลนะครับตัวบุตรนะครับ H Hobbin นะครับพร้อมกับสาย H นะครับแล้วก็ตัวผ้าเบรก Power Stop จากอเมริกานะครับเราจัดของดีของเต็มให้ลูกค้าเน้นๆเน้นเนียบเลยนะครับนี่คืองานติดตั้งนะครับของ ที ดับเบิลยู Auto นะครับค่อยๆบรรจงทำนะครับทีละล้อนะครับมิฉะนั้นชิปหายแน่นอนนะครับเพราะของมันแพงนะครับ แป๊บๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับคือสินค้าจะตรงรุ่นตรงสเปคตรงรถนะครับไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายนะครับก็ย้ำปัดแจปอนนะครับเพื่อความชัวร์และความปลอดภัยนะครับพันเปอร์เซ็นต์นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นสี clean clean ตามสไตล์ลูกค้านะครับเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับ ที ดับเบิลยู Auto จัดให้นะครับบริการสุดชีวิตแต่คิดเงิน